สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อเอ๋พามางานวันเกิดศาลเจ้าพ่อตลาดล่างกันนะครับ วันนี้คนเยอะมากมาเดินโอ้โหเบียดกันมากอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ร้านแรกๆที่เราเจอคือร้านปลาหมึกครับ ก็ไม่ได้ลองเคยชิมนะ แต่ว่าน่าจะอร่อยอยู่เพราะว่ากลับมาทีไรคนแน่นทุกทีเลยสำหรับร้านนี้นะครับ อันนี้เราก็เดินเข้าไปในงานเดินเบียดกันมาก ร้านค้ามีหลากหลายนะครับนี่ก็มีร้านโดนัท
มีร้านโดนัท
ร้านโดนัทก็น่าทานดู
นัดเยอะเลย ไก่ทอด
แล้วก็มีขายพวกไก่ทอดนะครับ อันนี้เป็นร้านเหล้าถึงนม เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่คนชอบมาทานกัน อร่อยมากเหมือนกัน แล้วก็นี่ร้านที่ขายขนมจีนนะครับ ร้านนี้คนก็เยอะ แต่ที่เยอะคือทอดมันหนอกกระวานครับ อันนี้ร้านเพื่อนเราเองคือร้านต้มยำแซ่บ
อ่า
ต้มยำเส้นนะครับ โทษที ร้านนี้อร่อยมาก ใครมาจันทบุรีต้องแวะทานนะครับแนะนำแนะนำอย่างมากเป็นช็อกโกแลตเลเวอร์โอ้น่าดูน่าทานดีเหมือนกันนะครับ
อ่านี่
สำหรับวันนี้เรามาเดินกันชิวๆ จะมีบางจุดที่คนเดินแน่นเบียดเสียดกันเลย แต่บางจุดก็ยังเดินได้ไหลลื่นนะครับ มีร้านขายของสองข้างทางเลยนะ บริเวณตรงนี้ก็ค่อนข้างจะโล่งๆหน่อย อันนี้มีขนมโบนะฮะ ร้านขายขนมโบเราเพิ่งเห็นว่า
ขนมโบ
หน้าตาขนมโบเป็นแบบนี้ เราก็ไม่เคยกินมันคืออะไร ไว้คราวหน้าจะซื้อมาให้ชมกันนะครับ และร้านนี้คือ
ข้าวหมูย่าง
ขายคอหมูย่างครับ กลิ่นหอมไปทั้งงานเลยเพราะร้านนี้ ก็เดี๋ยวเราจะขอสั่งไว้ก่อนแล้วกลับมาเอาที่อีกทีนึงนะครับ
เอาเอาข้าวหมูย่างมัน
น้องคนนี้นี่ร้องเพลงเพราะมากๆ มาทีไรก็ชอบยืนฟังน้องคนนี้ร้องเพลงนะครับ ต้องเป็นกำลังใจให้กับเขาเลยนะ เราก็เดินมาเกือบๆครึ่งงานแล้วดูเห็นไหมคนเต็มเลยดูจากมุมสูงของงานนะครับ คนเยอะมาก ถ้าใครมาจันทบุรีในช่วงที่มีงานเนี้ยแนะนำให้มาเลยและร้านนี้ก็เป็นร้านขาย
มาจันก็ต้องทุเรียนทอดนะครับทุเรียนทอดมีขึ้น
ทุเรียนทอดครับ ใครมาจันทบุรีต้องเจอทุเรียนทอด นี่มีไก่ยอทอด
ไก่ยอทอดนะครับ
ร้านนี้คนก็เยอะนะ ก็นั่งน่าทานเชียวพริกน่าจะเผ็ดอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้มีคลุกครับ อ่า ค่อยๆเดินเข้าไปตามงานดูซ้ายและขวานะครับ อันนี้คือศาลเจ้าที่ตลาดล่างแล้ว เรามาถึงตัวศาลเจ้าที่แล้ว ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นร้านขายลูกชิ้นเนื้อ อันนี้เคยซื้อกลับไปทานสิบกว่าไม้มั้ง โอ้อิ่มมาก สำหรับร้านนี้ ศาลเจ้าที่ตลาดล่างวันนี้เรามีการจับฉลากด้วยนะครับ แต่เราไม่ได้จับนะ อันนี้ร้านหมูทอดเราซื้อกลับบ้านทุกครั้งที่มางานวันนี้นะครับ ค่อนข้างอร่อยใช้ได้เลยแหละ อันนี้เป็นร้านจันทบุรีเบเกอรี่นะครับ เป็นร้านขายเบเกอรี่เจ้าแรกของจังหวัดจันทบุรีเลย เยี่ยมมาก อ่ะ เราคงเดินไม่ถึงปลายงานแล้วล่ะ คนแน่นมากไม่สามารถเข้าได้ ขอเดินทางย้อนกลับไปทางทางเข้าอีกทีแล้วกัน ด้านขวาอย่างที่เห็นนี่คือศาลเจ้าที่ตลาดล่าง อันนี้ก็จะเป็นขนมไข่เต่าครับ ร้านโกโก้โรตู้ เห็นอยู่ในจังหวัดจันทร์นี่ทุกงานเลยโกโก้โรตู้ร้านนี้อร่อยจริงๆ กล้วยปิ้งยายจง เห็นแล้วก็อยากทานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลย เพราะคิวค่อนข้างจะยาวเลยแหละ น้องคนนี้น่ารักจริงๆ ร้องเพลงเพราะจริงๆเลยนะครับ อ่ะ เรากลับมา ตรงนี้เป็นเกี๊ยวซ่าครับ เกี๊ยวซ่าที่เห็นทุกครั้งที่มีงานในจังหวัดจันทบุรี แล้วเราก็ย้อนกลับมาเพื่อที่จะเอาคอหมูย่างของเรา ร้านคอหมูย่างเจ้านี้ที่เราเห็นแล้วน้ำลายยืดกินนี่โหหอมชวนที่จะต้องซื้อกลับไปบ้าน เขาขายเป็นเฉพาะกินนะครับ ไม่ได้ขายประจำแต่อร่อยจริงๆ มีแมลงทอดด้วยเห็นไหมโห ถ้าใครชอบทานแมลงทอดนี่มีให้หลากหลายทุกแมลงเลย ขอเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางนี้ก็จะเห็นร้านขายของแบบ เขามีไม่เว้นเลย นี่ฮอทดอกก็ยังมีเลยนะครับ วาฟเฟิลก็มี ฮอทดอกกับวาฟเฟิลนี่น่าทาน แล้วก็ตามด้วยป๊อปคอร์น นะ ถ้าเด็กๆมาเนี่ยคงจะชอบสองร้านนี้มากๆเลย เพราะว่ามันดูแล้วน่าทานน่าอร่อยมาก นะครับ อืม เดินมาถึงจุดร้านเจ้าประจำที่เราก็ชอบจะซื้อกลับก็คือข้าวต้มจันทบูรณ์ครับ ร้านข้าวต้มจันทบูรณ์ ร้านนี้อร่อยจริงๆ ต้องมา ลองชมลองทานกัน รับรองไม่เหมือนที่อื่นนะฮะ แล้วก็ขนมไก่เต่าร้านนี้เป็นเจ้าประจำก่อนที่เราจะกลับบ้านต้องซื้อเป็นประจำเลย เพราะมันก็อร่อยจริงๆนั่นแหละ ขับรถกลับบ้านก็ซื้อกลับไป ตอนนี้ เราเดินมาถึงปากทางเข้างานแล้ว ก็ยังมีร้านขายของอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นของ อ่าค่ายอาสามารับบริจาคกันนะครับ โอเค ไว้เดี๋ยวพ่อเอ๋พาเดินชมงานดีๆ อย่างนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง papagoround ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพ่อเอ๋จะพาเที่ยวพากินพานอนโรงแรมอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ